ทั้งสองตัวไม่ว่าจะเป็น
Tomato
Tomatox กับ
ค่ะ
Appletox เนี่ยก็คือตัวพอกทั้งนั้นใช่ไหม
ค่ะ ถือว่าหลักๆแล้วจะเป็นลักษณะของการพอกเพราะว่าการพอกนี่มันทำให้มันซึมเข้าไป ในชั้นผิว
คือพอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูมีคำว่า เขาจะมันอย่ามีต้องใช้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้อง
ไว้พอก
คือพอกเอาไว้อือหือ
เอาไว้พอกโอเคค่ะ เอาไว้ใช้พอก
ไม่งั้นเดี๋ยวจะฟังแล้วงงเอาตกลงจะเอา
ค่ะ
จะคันหรือคะ
ไว้ใช้อะไรเนี่ยหรือบำรุงหรือขัดหรือพอกเอาไว้พอก
ค่ะ
ใช่
นะก็เรียกว่ามาร์คนะคะคุณผู้ชม
ค่ะเราก็จะมาร์คคือมาร์คนี่มันจะต้องทิ้งไว้นานกว่าปกติคืออย่างตัว
อืม
Tomatox นี่ต้องใช้คำว่ามาร์คแต่ตัวนี้มันเป็น
ค่ะ
peeling cream คือเราพอเราทาเสร็จปั๊บเนี่ยทิ้งแค่30วิ
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ถือว่าเป็นการมาร์กอะค่ะถ้ามาร์กมันจะต้องนานกว่านั้นสักแบบ 5 นาที10 นาทีหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
เพราะว่าพอหลังจากช่วงนี้ปั๊บมันจะรู้สึกอุ่นๆแล้วก็พอมันเริ่มแห้งเข้าไปที่ผิวเราปั๊บเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าพอเราถูออกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับมันจะดูดซึมพวกชั้นผิวที่มันเป็นเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพตายแล้วอะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ออกมาหมดเลย
อืม อื
อือฮะ
อะไรแบบนี้ค่ะ
ม
ค่ะ
ก็ทำให้อันนี้คือเราจะไม่ได้ใช้ทุกวันอาจจะอาทิตย์ละครั้งหรือ2ครั้งแล้วแต่สภาพผิวของ
อืม
ค่ะ
ใช้ร่วมกันได้ไหม
ใช้ร่วมกันได้ค่ะเราก็จะใช้ตัว
ก็คือหมายถึงใช้อันไหนก่อน
นี้ก่อน
เอาใช้สีชมพู
ใช้
โทเมท็อก
เอ้ยใช้
Tomatox ก่อน
ก่อน
ไอ้มะเขือเทศก่อน
ค่ะ
ใช้มะเขือเทศก่อนค่ะแล้วก็
แล้วก็ตามด้วยแอปเปิล
เป็นแอปเปิล
อ๋อเหรอ
อืมแล้วอย่างแอปเปิลนี่ทิ้งไว้30วินาทีแล้วก็
แค่30 วินาที
ล้างออกหรือว่าเช็ดออกหรือยังไงคะ
คือเราจะทำการคล้ายๆสครับออกเบาๆค่ะเหมือนกับถูออกเบาๆ
อืม
อ๋อถูออกเองอืม
แต่ว่าอย่ารุนแรงกับหน้านะคะเพราะบางคนแพ้ง่ายเราต้องแบบค่อยๆกับมันนิดนึง
ค่ะ อ
คือเหืมือนแบบพอมันแห้งๆปั๊บแล้วก็ถูออก
ม
ในหน้าอย่างนี้นะคะก็
ค่ะ
อืม
ตัวที่มันเป็นเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยมันก็จะหลุดลอกออกมาหน้าก็จะกระจ่างใส
ฮะ อืม
แบบนั้นเลย
อืม ค่ะมีทั้งมาร์กแล้วก็
พอกด้วย
เหมือน มีทั้งพอกด้วยทุกอย่างเลยนะคะช่วยทำให้เซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยเซลล์ผิวหนังกำพร้าที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะคะหลุดลอกออกไปแล้วก็เผยผิวใหม่
ทุกอย่าง ค่ะ
เมื่อกี้พูดผิดมีทั้งมาร์คด้วยมีทั้งเพียวด้วย
ที่สดใสแล้วก็เนียน มีทั้งเพียวด้วยค่ะ
เขียวเลย
มีทั้งมาร์คด้วยมีทั้งพอกด้วย
มี มันเหมือนกันนะ
สับสนอยากกิน
งงงง
ใช่ใช่แต่คือก็ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้เนี่ยขายดีแล้วก็ถือว่าเป็นที่นิยมของสาวเกาหลีมากเราก็จะเห็นว่าผู้หญิงเกาหลีผิวเขาเหมือนจะแข็งแรงแล้วแบบดูขาวแล้วดูเปล่งปลั่ง
ค่ะ อืมใช่ดูเป็นมีแบบเลือดฝาดนิดนึงด้วย
ใช่แล้วค่ะก็ถือว่าเราก็น่าจะลองดูอะไรใหม่ๆที่เขาได้วิจัยแล้วก็ค้นคว้าแล้วก็ลองใช้กันมาแล้วแล้วก็
ฮะ
มีผลที่ดีต่อผิวเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
น่าสนใจนะ
เฮ้ย นี่จะให้ดู
<laughs> เป็นไงคะแล้วมาเทียบกับข้างที่ทำด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเทียบข้าง
ค่ะ
เทียบในมือเดียวกันแหละเดี๋ยวนะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวนะ
นี่ขนาดมองผ่านๆลงยังเห็นเลยนะพี่ม้าเห็นนะเห็นนะ
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
ว่ามันต่างกันมากเลย
ขำมากเลยอ่ะนี่ แล้วฉันยังไงเนี่ยแล้วตรงนี้ฉันยังไงฉันน่าทำไปอย่างนี้อ่ะอีนี่ขาวแล้วอีนี่ดำแล้วเธอดูตรงนี้อีตรงนี้ค่ะแล้วเนี่ยหลังจาก ข้อไอ้ตรงนี้ไป นี่ดูดิมันขาวอยู่เฉพาะในส่วนของตรงนี้
ค่ะเฉพาะ
เฮ้ย
อืม
ตรงที่ทาเอาไว้นะอืม
อันนี้เขาเด็ดจริงๆนะครับคุณ
ค่ะ
อืม
อ่ะคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะดูดิมันเป็นสี่เหลี่ยมที่ดิฉัน
เห็นชัดเห็นชัดมาก
มันเป็นสี่เหลี่ยมที่ดิฉัน
ใช
เออ
นี่มันมีน้ำกรดไหมเนี่ย
่ นี่
ไม่ใช่ใช่ไหม
คือครั้งแรกครั้งแรกคือต้องบอกว่ามันเป็นแบบ ส่วนผสมของมะเขือเทศเข้มข้นคงไม่ต้องอธิบายแล้วว่ามะเขือเทศดีกับผิวเรายังไงเนาะแต่ว่า
ค่ะ อืมอืม
คือต้องบอกว่าเวลาเขาสกัดมาอย่างเป็นสารที่เป็นมะเขือเทศเข้มข้นเนี่ยมันก็ต้องให้ผลที่เร็วกว่ามะเขือเทศปกติทั่วไปคือถ้า
ฮะ
ค่ะ
เกิดว่าเราพอกด้วยมะเขือเทศปกติซีก็ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่สวยขึ้นมันก็อาจจะสวยขึ้นแต่ต้องนาน
อืม ค่ะ
นานๆแล้วก็ทำบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เหตุผลคืออย่างนี้
ค่ะ
ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยอย่างที่ดิฉันทำ Beauty Tips เนี่ยก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ผลไม้สดเลยเนี่ยมาทำดังนั้นเนี่ยมันก็จะได้ผลไหมก็คือนานๆเพราะว่ามันไม่ได้ทำการสกัด
อืม ค่ะ ค่อยๆค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะมันไม่ได้ทำการสกัดคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งอย่างมีผลไม้หนึ่งลูกอย่างเงี้ย นะแล้วเข้าไปทำการสกัดคือต้องผ่านร้อนผ่านเย็นเนี่ย
อ๋อ อืม
แล้วมันจะได้คุณค่าเนี่ยออกมาแค่หยดเดียวเท่านั้นนะจากการสกัดนะ
ค่ะ ที่เข้มข้นจริง
ค่ะ
ที่เข้มข้นจริงๆนั่นแหละอันนั้นแหละนั่นคือประโยชน์เลย
ๆค่ะ
อืม
นึกออกไหมแต่ว่าทั้งลูกที่กินไง มันก็ต้องกินไปเป็นปี
ค่ะ
ค่ะ
แหมน่ากิน
จะให้ดีก็กินด้วยแล้วก็ทาด้วย
อ่าบำรุงทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกด้วยนะ
นะคะ ใช่
มันต้องสกัด
คะ
แล้ว
ค่ะมันถึงจะได้ความเข้มข้นออกมา
ค่ะ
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 ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่จริงๆน่าสนใจ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ อย่างมะเขือเทศนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเหมาะกับตัวคนที่ผิวแพ้ง่ายๆแล้วก็
ค่ะ
คนที่หน้าเนี่ยชอบเป็นรอยแดงจาก
อืม
อืม
สิวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเ
ฮะฮะ
ค่ะ
ป็นสิวแล้วยังมีรอยแดงค้างไว้หรือกำลังจะเป็นสิวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะช่วยไปฮิวตรงนั้นด้วย
อืม
ค่ะ
ตลกเลยเนาะกลายเป็นสี่เหลี่ยมเลยอ่ะกลายเป็นมือฉันเป็นขาวสี่เหลี่ยมอยู่อย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมค่ะโอ้พระเจ้าช่วยดูดิ
เออ <laughs> ชัดเชียว ค่ะ เออ
ใช่ไหมแต่ขาวมากๆเลยนะเนี่ยตรงนี้ก็ดำไปเลยเนี่ยตรงนี้ก็ด
ค่ะ เออเห็นชัดมาก
บลิงมาก
ำ
นี่แค่
อ่ะ
อืม
ครั้งแรกค่ะ
อยากได้แล้วทำไง
ค่ะ
ก็ตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามีตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยสำหรับ Beauty Expert นะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
1,300 บาท แต่ว่าถ้าเกิดว่าสั่งกับทาง
อืม
Beauty Expert นี่ก็จะได้ราคาพิเศษอยู่ที่ 999 บาท
ค่ะหมายถึงตอนหนึ่งชิ้นหรือว่าทั้งคู่เลยคะ
ตอนนี้เอาเป็นคู่เขาบอกว่า
ตอนหนึ่งเป็นคู่
เอาเป็นคู่ เอ
ขายเป็นคู่ค่ะไม่มีเป็น
เฮ้ยถูก
อ
หนึ่งชิ้น
ไม่แพงนะ
ใช่ให้เอาไปลองใช้
นะเฮ้ยขาว
อืม
กันดู
อย่างนี้นะสมควรเลยอ้าว
ค่ะต้องรีบเลย
นี่ขอบอกว่ามันทำให้ผิวไม่มันด้วยนะหลังจากที่ทำนั้นเนี่ยลองดูอ้าว
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
เมื่อกี้ที่โทรกันมานะฮะเป็นคำตอบได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะเมื่อกี้ที่โทรมาปัญหามากมายเลยหนึ่งหน้าไม่สดใสสองหน้ามันมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ้าวเราไม่เคยพอกหน้ากันเลยใช่ไหมเราไม่เคย
ค่ะ
อืม
มาสก์หน้ากันเลยใช่ไหมดิฉันว่าทั้งสองตัวเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศหรือแอปเปิลเนี่ยนะทำคู่กัน
ค่ะ
แต่ว่ามะเขือเทศทำได้ทุกวันแอปเปิลทำอาทิตย์ละครั้งนะ
ใช่ก็
ค่ะ
ก็ทำกันไปอย่างเงี้ยแล้วก็
สนใจก็โทรเข้ามาได้ข้างล่างแล้วก็อันนี้เขาแอบฝากบอกมาว่าส่งฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ
ใช่ เบอร์เยอะมากเลยคุณผู้ชมอ่ะจำ
อืมค่ะ
มี
มีอยู่สามหมายเลขนะคะ
ดีๆ
025842444 นะคะ
ก็มีอีกตั้ง
ค่ะ
บอกให้หนึ่งเบอร์
เยอะนะ
มีอีกสองเบอร์ที่เหลือก็โทรเข้าไป
ค่ะ มีสองเบอร์หรือว่าจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ใช่ไหมคะ
ข้างหน้าเป็นเบอร์เหมือนกันหมดคือ584แต่ข้างหลังก็มี2444
ได้ค่ะ ค่ะ
2529
2529 ค่ะ
ใครที่ดูอยู่แล้วก็นั่งเล่นคอมอยู่ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้
253
www.charmista.com ค่ะ
ค่ะ
จริงๆมันชื่อยี่ห้อชาเมสตาเหรอหรือว่ามันชื่อยี่ห้ออะไร
ตรวจสอบข้อมูลได้
จริงๆ ชื่อยี่ห้อคือ Tony Moly ค่ะ
อ่
อื
หลายคนเคย
า
ม
ได้ยินอยู่แล้วช็อปของ Tony Moly ก็มีอยู่หลายที่ตอนนี้ค่อยๆขยายสาขาทั่วประเทศไทย
ค่ะ
อืมอืม
ของเกาหลีค่ะ
ใช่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 เออมันเป็นแบบว่า
อ่า ค่ะ
shop beauty ใช่ไหมเอ่อ
ใช ค่ะ แบบผลิตภัณฑ์ที่ทำพยายามสกัดมาจากธรรมชาติจริงๆ
เดี๋ยวม
แล้วก็ประเทศไทยน่าจะลองอะไรแบบนี้บ้าง
ันสะกดยังไงนะ
โทนี่ค่ะ Tony โทนี่แล้วก็
Tony
Moly
Tony
Moly
Moly เออเหมือนคุณตาโทนี่กับ
โทนี่โม
แอนโม
คุณ
ลี่
ลี่
คุณตาคุณหู
ค่ะ
เออเออเออ
ค่ะ
ค่ะ
เออเออคุณมันมีแถวไหนมั่งนะ
Tony Moly ตอนนี้มีเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
อ้าว เมื่อไหร่มันจะไปกันสักทีอ่ะ ไม่มีที่ช้อปปิ้งเลยอะเหนื่อยมากเลยต้องไปช็อปสิงคโปร์
ไม่เป็นไรโทรไปก็ได้นะตามหมายเลขนะคะที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนะคะสั่งซื้อได้เลย
ใช่แล้ว
ไปไม่ได้โทรเอา
ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
แล้วไม่ต้องไปด้วยเดินให้เหนื่อยร้อน
ช็อปผ่านจอ
ใช
เห็น่สีลานตาไม่เอาไม่ต้อง
<laughs> อันนี้ยกโทรศัพท์อย่างเดียวเลย
โทรศัพท์แล้วเดี๋ยวเอามาส่งถึงบ้าน
ค่ะ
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 ได้เลยแล้ว
ก็
น่ารัก
ลองดู
ยิ่งคนอยู่ต่างจังหวัดยิ่งง่ายเลยนะ
อืมสะดวก
ค่ะใช่แล้
นะฮะ
สบายนะคะ
วจะส่งฟรีด้วยน่ารักจังเลยค่ะก็
อืม
ลองใช้กันดูแล้วกันนะคะสำหรับคนที่ชอบเรื่องของผิวพรรณดูแลสุขภาพเรื่องของความสวยความงามเพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะใส่ใจเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ อืม ฮะ
ค่ะ
ทั้งสุขภาพภายในแล้วก็สุขภาพภายนอกด้วย
ค่ะ
อืมค่ะ
ละค่ะมีที่เดอะมอลล์บางกะปิด้วยก็
ใช่มีสองสาขาค่ะ
อ่า ค่ะใครใกล้แถวนั้นก็ไปละกัน
ไปเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ได้ก็ไปบางกะปิเอา
เดอะมอลล์บางกะปิอยู่ตรงไหนนะบางกะปิ
เออ
อยู่ตรงบางกะปิ
ตรงข้ามแฮปปี้แลนด์เดี๋ยวนะ
ใช่
<laughs> ใช่ไหมคะตรงข้ามแฮปปี้แลนด์ค่ะ
ใช่ถูกต้องถูกต้องแล้วค่ะนะคะนั่นแหละตรงนั้นน่ะนะคะง่ายดี
ถูกแล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ซื้อกันให้กระหน่ำเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
น่าจะได้ข่าวใสวันนี้ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะซี
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากนะค
ค่
ๆตอนลาจาก
ะ
ะ
กันนะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณเครื่องสำอาง Cover Mark ค่ะรองเท้าวินชีค่ะ
ค่ะแน่นอนพรุ่งนี้เราพบกันนะคะคุณผู้ชมครับมีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ